นี่งวดที่แล้วนี่ที่สี่ให้เบิ้งนี่นี่งวดที่แล้วเน้นเน้นเจ็ดเจ็ดสองเก้าไง เน้นเจ็ดสองเก้ามันออกเจ็ดสองสามนี่เก้ากับสามตัวนี้มันตัวเดียวกันทั้งหมดนี่นี่นี่มันสามนี่
อืม ตัวเดียวกัน
สามหรือเก้า เจ็ดสองสามมันออกสามเจ็ดสองตรงๆเลยเห็นไหมนี่
อืม ก็เลยมาตามต่อ
แมน เสียดายยังวะ เน้นเน้นเจ็ดสองเก้าที่ไหนใดมันออกเจ็ดสองสาม
ใช่ได้ครับ
แตกแห้งอะไรแตกเลย
แต่มันกับเขาอยู่
เข่าสามโตครับเข่าสามโตเลยนี่ งวดนี้เอ้าบองเก้านี่เสนตัวไหนถ้าเบิ้งนะครับเด้อผมเสนตัวไหน
อืม นี่ครับ แต่มองนี่เฮาบ่ค่อยเห็นตัวเลขแม่แต่เฮาเห็นเห็นฟังหุ่น
บองนี้แตกได้สองรอบไปเลยคือรอบนั้นคือ สามตัวคือเก้าสามห้านี่ งวดนี้กับมาสามเจ็ดสอง งวดที่สามถ้าเบิ้งนี่ต้องอยู่นี่อีกแหละ
ลายมันสลับซับซ้อนเนาะ
คนแนบออกนี่เก่งอะไรเด้
แม่นถ้าคนถ้าคนถ้าคนสิโชคดีเพิ่นสิแนมเห็นเลยล่ะ
แนบจากระยะใกล้เนาะ
ครับท่านผู้ชมครับ อ่าตอนนี้ผมมาอยู่ระยะไกลครับ ก็คือ เสาศิลานะครับเมื่อกี้ผมไปอยู่ใกล้ๆนะครับผมก็เห็นเห็นเป็นตัวเลขได้ตัวเลขมาแล้วครับ แล้วทีนี้พ่อผมเดินออกมาไกลๆนะครับผมมองไปอีกผมก็เห็นตัวเลขอีกแล้วครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งครับท่านผู้ชม เอ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นบ่ครับ
เห็นมันตัวไหน
ห้า
สามห้าสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ดครับ สามห้าสี่เจ็ดครับท่านผู้ชมครับ
อืมตัวเดียวกันเลยกับเขาเขาเห็นเลย
นี่ครับสามห้าสี่เจ็ดครับมองไกลๆครับท่านผู้ชมครับ
สามหานะอยู่ข้างบน
สามห้าอยู่ข้างบนสี่เจ็ดอยู่ข้างล่าง
แมน
ครับก็คือสามห้าแล้วก็สี่เจ็ดล่ะครับ
แต่ว่าแต่ว่าเขาเห็นเนาะเขาเห็นสามหาอยู่ตรงกลาง สี่เจ็ดก็อยู่ตรงกลางแล้วก็มาสี่หาอีกนะ
นี่เขาเห็นสามห้าข้างบน
เออตัวเดียวกันเลยสามหาเพิ่ง
อืม นี่ครับท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับ
สามห้าสี่ห้าสี่เจ็ดครับ
ครับ
ผมอยู่บ่องเก่าครับ ผมจะพาทุกคนมาเบิ่งเลข ศิลาหลักเสานะครับ งวดที่แล้วนะเพิ่นคือบอกเจ็ดสองเก้า เพิ่นว่าออกเจ็ดสองสามครับ หลักศิลาเพิ่นให้ เจ็ดสองสาม แต่ว่าผมเน้นเจ็ดสองเก้าครับ นี่ครับแนมใกล้ๆเลยครับ แนมใกล้ๆเลยนั่นสามห้าห้าสามครับนั่น นะครับสามห้าข้างบนนะครับ
สามห้า เอามาลองดูครับ ฟังนี้สามห้า ฟังฟังนี้ ก็คือ ฟังนี้ก็คือสอง ห้าสี่ครับฟังนี้เนาะครับสอง สองห้าสี่ครับ
สามห้ากับสี่ห้าครับ
สองห้าสี่
สามห้าห้าสี่อ่ะ
ครับ ครับห้าสองสี่ครับ ท่านผู้ชมครับ ฟังนี้เนาะครับ งวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
เห็นเป็นเลขยัง
อ่ะ
เห็นเป็นเลขยัง
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่
เออ
ขออนุญาตขึ้นนะครับเด้อ
นี่หาสองสี่ฟังนี่แล้วก็ตรงนี้เขาเห็น เขาเห็นเป็นสามหาไหม นี่สามหา
ไหน อ๋อเดี๋ยวบอกสามหาเนี่ย
เออนี่สามนี่ห้าเออชัดเจนเลยแล้วตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ก็ตรงนี้ห้าสองสี่
นี่สามอันนี้ห้าอ๋อ อืม
นี่ตรงนี้ ห้าสองสี่
อ๋อโอ้สองหาสี่
เออเออ สองห้าสี่ห้าสองสี่เดียวกันละ
อืมแต่ว่าเขาแนบใกล้ๆนะแนบใกล้ๆตัวนี้เป็นสามหากับหาสี่นี่ บริเวณนี้
แต่ถ้าแน่แน่มุมนี่สองห้าไหมกับตัวเดียวกันละนี่
อืม
ห้าสองห้า นี่ถ้าถ้าถ้าแง่แง่มุมนี่เป็นห้า สอง ห้า นี่ตรงนี้มุมนี้ แต่มองนี่เขาบ่ค่อยเห็นตัวเลขไหมแต่เขาเห็นเห็นฟังหุ่น
บองนี้แตกได้สองรอบไปเลยคือรอบนั้นคือ สามตัวคือเก้าสามห้านี่ งวดนี้กับมาสามเจ็ดสอง งวดที่สามเธอเบิ่งนี่ต้องอยู่นี่อีกแหละ
ลายมันสลับซับซ้อนเนาะ
คนแนบออกนี่เก่งอะไรเด้
แม่นถ้าคนถ้าคนถ้าคนที่โชคดีเพิ่นสิแนมเห็นเลยล่ะ
แต่พอได้ครับเด้อเดี๋ยวรอเบิ่งผมเห็นเห็นเลขเลขเลขตัวใดบ่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่สมาธิแป๊บนึงครับ จักสิออกอีกบ่น้องวันนี้เนาะ เดี๋ยว ใส่สมาธิด้นไปหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวนะครับเด้อ เดี๋ยวกำลังเร่งอยู่ครับกำลังเร่งอยู่ ขอโชค ขอให้ดวงตาของ กระผมผู้ขา แนมในหลักศิลาตัวนี้เห็น ออกมาตรงของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ด้วยเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดนบันดาลให้ลูกช้าง ได้แนมเห็นตัวเลข เพื่อที่ทุกคนจะได้ นำไปเสี่ยงโชค ช่วงในภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่โรคภัยไข้เจ็บก็หลายก็ให้ลูกเห็นตัวเลขนี้ออกมาตรงเด้อสาธุสาธุสาธุ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเด้อ หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่ครับกับเลขเสาศิลาครับ แต่ว่าที่ผ่านมาผมเห็นก็ออกจริงๆครับ
สรุปเลข ท่านผู้ชมครับ
เออ ฝั่งนี้เห็นมันเจ็ดห้าสี่ฮะ
นี่บ่
เจ็ดห้าสี่
ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผม สำหรับตัวเลขที่ผมเห็นกับมีซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิมาสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชม ได้ฟังพร้อมๆกันนะครับ คือผมเห็นจากฟังนี่แหละครับ นี่ครับ จากฟังนี้ผมเห็นเป็นห้าสองห้าครับนี่ครับที่ผมที่ ดูชัดเจนได้นะครับที่ผมเห็นครับนี่คือเลขห้า อันนี้คือเลขสองครับนี่ครับเลขสอง